กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara นะคะ อันนี้เราจะมาคุยกันว่าด้วยเรื่องของการ เก็บ ข้อมูลนะคะที่เผ่าปู้โหน่งนะคะ เผ่าปู้โหน่งที่อยู่บนเขานะคะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งนะคะที่ ประเทศไต้หวัน นะคะที่เขียนว่าด้วยเรื่องของ แหล่งท่องเที่ยวนะคะทางวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์นะคะหรือ การศึกษานะคะสถานที่ท่องเที่ยวนะคะกลุ่มชาติพันธุ์กับแหล่งนะคะแหล่ง ทางวัฒนธรรมของเผ่าปู้โหน่งนะคะ ของจังหวัด ของประเทศไต้หวันเนี่ยนะคะว่ามี ชนเผ่าเนี่ยมี ประวัติความเป็นมาอย่างไร พูดภาษาอะไรมีวิถีชีวิตการกินการอยู่อย่างไร นะคะแล้วเขามีวัฒนธรรมอะไรบ้างแล้วก็มีประเพณีอะไรบ้างแล้วก็สิ่งที่เขานับถือความเชื่อนะคะแล้วก็สิ่งที่เป็นเพศภัยหรือพิษภัยกับเขานั้นนะคะมีอะไรบ้างนะคะตลอดจนถึงอัตลักษณ์นะคะของเผ่าปู้โหน่งนะคะไต้หวันเนี่ยนะมีอัตลักษณ์อะไรนะคะแล้วก็ มีการ แต่งตั้งที่ ถิ่นฐานของชนเผ่าเนี่ยนะคะมาตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไร ซึ่งเราได้จากการสัมภาษณ์นะคะกลุ่มผู้นำของชนเผ่าปู้โหน่ง ที่ประเทศไต้หวันเลย แล้วก็2ก็คือกลุ่มชาติพันธุ์นะคะหรือ เผ่าปู้โหน่งนะคะต่างๆในการลงเก็บข้อมูลในครั้งนี้นะครับมีนักศึกษาในระดับนานาชาติอินเตอร์นะคะหลากหลายประเทศที่เข้าร่วมในการเก็บนะคะแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมเข้าร่วมเก็บองค์ความรู้นะคะรวบรวมความรู้ต่างๆแล้วก็ ในการร่วมกิจกรรมในการ ประดิษฐ์นะคะประดิษฐ์ เรียกว่านกฮูกนะคะซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ นำโชคและก็สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์นะคะของเผ่าปู้โหน่งที่ประเทศไต้หวันแห่งนี้นะคะ ดังนั้นนะคะคุณค่านะคะทางการท่องเที่ยวเนี่ยทำให้เราได้รับทราบถึงประวัติความเป็นมานะคะอัตลักษณ์ของเผ่าปู้โหน่งสิ่งที่เขาเชื่อและนับถือและก็ สิ่งที่เขายังดำรงอยู่ตลอดจนถึง สังคมและวัฒนธรรมนะคะยังมีอยู่ในยุคการปัจจุบันนะคะดังนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องหนึ่งนะคะที่จะทำการศึกษานะคะค้นคว้าแล้วก็ทำเป็นบทความ ทางวิชาการนะคะเพื่อการตีพิมพ์บนกองประชุมวิชาการระดับชาติและก็นานาชาติต่อไปนะคะท่านผู้ชม